เรียบร้อยนะทุกคนโดนนะดอกนี้โดนนะเรียบร้อยทุกคนหนึ่งแต้ม อุ้ยเห็นไหมคนโดดเมื่อกี้เนี่ยโอ้ทุกคนขึ้นอีกแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะ อุ้ยเห็นไหมทุกคน โดดแล้วเมื่อกี้เนี่ยกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสู่คูสุคนครับวันนี้พบกันอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนระยำตั้ม Channel ครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่คลองสองนะมาดูหมายที่คลองสองนะทุกคนเหมือนน้ำมันจะแห้งๆนะทุกคนหลังจากฝนตก สองสาม วันนะวันนี้ก็เลยออกมาดูซะหน่อยว่าพอจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่านะน้ำมันเหมือนแห้งๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหาที่ขึ้นก่อนเดี๋ยวจะนั่งอยู่สักพักหนึ่งก่อนดูว่าพอจะมีตัวให้ยิงหรือเปล่าเนี่ยครับทุกคนพอดีเมื่อกี้ขี่รถผ่านมานะ เห็นปลามันขึ้นนะทุกคน นี่เป็นคลองยาว เมื่อกี้เห็นปลามันขึ้นก็เลยจอดดูสักหน่อยไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร เหมือนปลานิลน่าจะเป็นปลานิลเดี๋ยวรอรอดูมันขึ้นทุกคน เหมือนเห็นปลาลอยสองตัวสามตัวเมื่อกี้เนี่ยก็เลยจอดดู เผื่อว่าจะได้สักตัวสองตัวกลับบ้านเนี่ยทุกคน โอ้ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยทุกคน ยิงไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย อืมโดนไปนะ เนี่ยทุกคนเมื่อกี้มันลอยขึ้นมาตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวรอดูมันลอยอีกที น่าจะเป็นปลานิลนะปลานิล ไม่น่าโดนดอกนี้ สองดอกยังแห้วอยู่เลยทุกคนยังไม่โดนเลย เวลาน้อยทุกคนวันนี้เวลาไม่ถึงชั่วโมง แต่ก็ มาเอา คลิปมาฝาก พี่ๆนะนะท่าน โอ้ยทุกคนเห็นเลยเห็นไหมน่ะมาขยับขยับ น่าเป็นปลานะทุกคน โอ้แต่ปลาเยอะมากทุกคนแต่ว่ามันขึ้นมาแป๊บเดียวขึ้นมันก็ลง มองยาก เอ้า เรียบร้อยนะทุกคนโดนนะดอกนี้โดนนะ เรียบร้อยทุกคนหนึ่งแต้ม ตัวน่าประมาณสี่ห้าขีดน่าประมาณสี่ห้าขีด เรียบร้อยทุกคนหนึ่งแต้ม น่าจะประมาณสี่ห้าขีดได้ตัวนี้ นะหนึ่งแต้ม คลองนี้มันเหมือนไม่มีคนเข้ามาทุกคนเพราะว่ามันอยู่ลึกมากเลย เนี่ยทุกคนนี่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  อุ้ยเห็นไหมคนโดดเลยเมื่อกี้เนี่ย ยิงไปมันโดดเลยทุกคนเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ย ตอนมันโดดขึ้นมาเหมือนเหมือนปลาช่อนนะทุกคน ไม่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะเมื่อกี้นะ โอ้ทุกคนขึ้นอีกแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะ อุ้ยเห็นไหมทุกคน โดดเลยเมื่อกี้เนี่ย สองตัวเลยทุกคนปลาช่อน โอ้ตัวยังใหญ่เลยทุกคนเมื่อกี้น่าจะเป็นโลได้นะ เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาอีก ปลานิลไม่ขึ้นมาให้เห็นเลยเห็นปลาช่อนสองตัวเมื่อกี้ยิง กระโดดหนีสองตัวเลย โอ้ทุกคนฟองมัน เดี๋ยวฟองมันขึ้น ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะทุกคน จะยิงปลานี่อย่าบอกว่า เดี๋ยวจะหาอีกสักสองสามตัวเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะ ไปทำกับข้าวนะทุกคนนะ พอพูดเสร็จว่าวสองตัวทุกคนไม่โดนเลย ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เลยนะฝั่งนี้มันมองไม่เห็นแล้วทุกคนเป็นร่มแล้วอะโอ้ขึ้นมามันลงทุกคน ลงไว น่าจะเงียบเลยแล้วทุกคนไม่น่าขึ้นแล้วแหละ เริ่มเงียบแล้วล่ะไม่มีแล้วล่ะดูทรงแล้ว เดี๋ยวเดินวนดูอีกสักรอบเผื่อมันย้ายที่ขึ้น ไม่ขึ้นเลยอะ วันนี้สงสัยจะไม่ขึ้นแล้วทุกคน นะ เดี๋ยว กลับบ้านดีกว่า วันนี้เวลาน้อยทุกคนวันนี้ต้องไปทำงานต่อนะ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ไว้นะทุกคนนะจะได้ไม่พลาดการอัปเดต ต่อไปนะทุกคนนะวันนี้ก็ได้หนึ่งแต้มนะทุกคน นี่ พอได้ทำกับข้าวนะทุกคน ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับตั้ม Channel นะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ